มาดูคิงคองยักษ์ที่ปางช้างระยอง ปางช้างระยองอยู่ตำบลตะพง จังหวัดระยองค่ะ ที่นี่เหมาะกับพาเด็กๆมาเที่ยวเลยค่ะ มาถึงเขาจะให้นั่งรถรางเข้ามาด้านในนะคะ ลงจากรถปุ๊บก็จะเจอกับเจ้าคิงคองตัวยักษ์ตัวนี้ เข้ามาด้านในนะคะ บรรยากาศก็จะดีมากเลย มีการตกแต่งสวยงาม มีมุมถ่ายรูปน่ารักน่ารัก พร้อมกับวิวภูเขาแล้วก็น้ำด้านหน้าค่ะ พอมาถึงจุดนี้นะคะ อากาศเย็นมากเลยค่ะ มีร่มเงาให้นั่งเล่น ที่นี่ไม่ได้มีแค่ช้างนะคะ ยังมีสัตว์อื่นๆอีกมากมายเลย มากันค่ะ มาให้อาหารกระต่ายกัน เดินผ่านเข้ามาโซนแรกก็จะเจอกับกระต่ายค่ะ น้องๆสามารถซื้ออาหารกระต่ายแล้วก็นำมาให้กระต่ายได้เลย น้องๆกระต่ายทานเก่งมากเลยค่ะ เดินถัดไปนะคะกรงข้างๆก็จะเป็นกับหนูตะเภาแบบนี้ หรือเรียกว่ากรงหนูแกสบี้ หนูแกสบี้ที่นี่นะคะ เยอะมากเลย แล้วก็จะเชื่องมากด้วย